กราบนมัสการพ่อครูสุดบูชายิ่งครับ กราบนมัสการท่านสมณะสิกขมาศ เชิญธรรมญาติธรรมทุกท่านครับ ก็ เนื่องในโอกาสนี้ก็ เห็นถึงว่า ในวาระที่พ่อครูไม่สบายนะครับ แล้วก็ ในฐานะลูกๆที่ จะเป็นกำลังใจให้พ่อครูและ ปฏิบัติบูชาพ่อครูเพื่อที่จะ สืบสานศาสนาที่พ่อครูเป็นอุดมการณ์ของพ่อครูที่ อยากให้ โลกุตระ อย่างลงใน ชมพูทวีปหรือประเทศไทย หรือหรือคนสัตว์ ที่จะช่วยมนุษยชาติให้ พ้นจากความทุกข์ครับ ก็ในฐานะลูกๆแล้วก็ ชาวโศกนะครับผมก็ตั้งใจที่จะ ปฏิบัติบูชาภาคเพียรตามคำสอนพ่อครู เท่าที่จะทำได้สุดกำลัง แล้วก็ เห็นถึงสิ่งที่พ่อครูทรงได้เมตตานะครับ นำพานาวาวุฒินิยม มาสู่จุดนี้ได้เพื่อพิสูจน์ยืนยันให้สังคมชาวโลกเขาเห็นว่า มาเส้นทางนี้มาเป็นคนจนมาเสียสละครับ ทำเพื่อสังคม โอกาสนี้ที่พ่อครูไม่สบายก็อยากจะ นอกจากไม่มีอะไรที่จะทำได้ก็คือ ส่งกำลังใจแล้วก็ภาคเพียรที่จะทำตามคำสอนพ่อครู เป็นการปฏิบัติบูชา ให้เกิดมรรคเกิดผลตามธรรมที่จะทำได้ครับ ครับขอบพระคุณครับ